อันนี้ค่ะ อันนี้เนื้อก้านยาวค่ะนะคะมียี่สิบลูกนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านทุเรียนยุ้ยชิมก่อนจ่าย
จองกันได้เลยค่ะ
ซึ่งเป็นร้านทุเรียนชื่อดังของจังหวัดกระบี่
ค่ะ
ที่ตั้งอยู่หมู่ที่
ค่ะ
สี่ ทางไปซำมรกต ตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ก้านยาวนะจ๊ะ
ซึ่งมีลูกค้ายืนเข้าแถวซื้อทุเรียนในแต่ละวัน ผู้สื่อข่าวได้ลงไปสอบถามเจ้าของร้านดังกล่าว ชื่อนางสาวเพ็ญนภา เท้าคำมา ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ทับสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ อายุ สามสิบหก ปี แม่ค้าขายทุเรียนมานานมากกว่า แปด ปี ปัจจุบันมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อในแต่ละวันไม่ขาดสาย นางเพ็ญนภา เท้าทองคำ หรือน้องยุ้ย เปิดเผยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้จนทำให้มีร้านตนมีชื่อเสียงขนาดนี้ เคยล้มลุกคลุกคลาน เริ่มแรกเดิมทีเป็นคนชอบกินทุเรียน จึงตัดสินใจมาขายใหม่ๆ ลองผิดลองถูก ได้ทุเรียนดิบมาบ้าง น้ำหนักขาดบ้าง ปี สอง ปีแรกขาดทุนหมดเงินไปกว่า สองถึงสาม แสนบาท เพราะยังไม่ชำนาญในการเลือกทุเรียน แต่ด้วยใจรักจึงพยายามเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกทุเรียนเอง เทคนิคการเปราะทุเรียน ลูกไหนสุก ลูกไหนอ่อน และใช้ประสบการณ์มากกว่า แปด ปีที่สั่งสมประสบการณ์มา จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นร้านทุเรียนชื่อดัง ซื้อมาแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวัง และเทคนิคต่างๆในการคัดสรรทุเรียนให้กับลูกค้า ตรงใจลูกค้าที่ต้องการ และในราคาไม่แพง ปัจจุบันขายทุเรียนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงกว่าท้องตลาด ในแต่ละวันจะมียอดสั่งซื้อจำนวนมาก เปิดเผยว่า สอง วันขายทะลุหลักแสนกว่าบาท ถือว่าเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูกาลของทุเรียน และสภาวะโควิด สิบเก้า ที่หลายๆอาชีพได้รับผลกระทบ และยังเป็นงานที่ตนรัก และเป็นคนชอบทานทุเรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าเป็นอย่างดี